สวัสดีครับผม SQUADChannel นะครับในช่วงสรรหามาขับ วันนี้ปั๊บยังคงอยู่ที่ TJ 69 Speed นั่นเองนะฮะภูมิใจเสนอ 1 คัน ครั้งที่แล้วอาจจะได้ดู EP ที่แล้วไปแล้วนะฮะในส่วนของ CRV Diesel ตัว 2017 นะฮะรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่ผมเจาะจงอยากจะรีวิว เพราะเป็นรถที่ใช้งานดีจริงๆนะฮะ CRV ตัวนี้เนี่ยคือเป็น CRV ดีเซลสีเขียวนะฮะ และตัวนี้เนี่ยเป็นตัว minor ละ ปี 2017 นะฮะ ตัวรถสีเขียวไมล์เพียง 120,000 เศษๆนั่นเองนะครับผม รถคันนี้ราคาอยู่ที่ 879,000 บาท ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจกำลังหารถ SUV ขนาดกลางอยู่ 1 คันเนี่ย ผมแนะนำว่าคันนี้เป็นรถที่ดีและทางออกจบแน่นอนนะครับ เป็นเครื่อง 1.6 cc all wheel drive ก็คือขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเอง ดีเซลประหยัดน้ำมัน รถคันนี้เป็นภายนอกเนี่ย เป็นตัวสีเขียวนะครับผม เป็นตัวท็อปเขาเรียกว่าตัว EL นะฮะ เป็นตัวท็อปเลยของดีเซล ผมจะพาเพื่อนๆไปลองขับกันเลยว่าดีขนาดไหน มาตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ในรถของ CRV นะครับผม ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าภายในของ CRV คันนี้เนี่ยค่อนข้างสวยมากนะ ดูจากภายในโดยปกติทั่วไปแล้วอ่ะคนที่ขับใช้งานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยที่มันจะต้องมีรอยขาด หรือว่าเป็นรอยเล็บก็ตามนะครับ หรือว่าจะเป็นตรงทางมือจับเนี่ย จับแล้วจะต้องมีรอยขีดข่วนตรงทางด้านนี้ หรือว่าตรงที่เปิด กระจกเนี่ย ไม่มีเลย นะ สวยงามมากๆ คือยังดูมีความเรียบร้อยในตัวอยู่ค่อนข้างพอสมควรเลย และแสดงว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษาเป็นอย่างดีมาก ในส่วนของตัวสีรถยนต์ก็เช่นกัน ดูแล้วรถนี่ไม่มีรอยขีดข่วนเลย มาเราไป ลองสมรรถนะของตัวรถกันเลยดีกว่าว่ารถมือสองคันนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่ไหม นะ เครื่องยนต์ดีเซลต้องบอกเลยว่าเป็นรถสันดาปที่ผมรู้สึกว่าประหยัดน้ำมัน แล้ว ขับมาแล้วตามติง จริง โอ้ย เกียร์ smooth ต้องบอกเลยรถคันนี้นะครับ เกียร์ทั้งหมด 9 speed เปลี่ยนเกียร์ 9 speed ความนิ่มนวลจะค่อนข้างที่จะเยอะมากนะ ช่วงล่างก็เช่นกันแค่ ผ่านไอ้ลูกระนาดนิดนึงเองนะ เบาะปรับไฟฟ้า 2 ฝั่งนะครับลืมขอโทษนางพูดเป็นภาษาไทยนะเมื่อกี้เนี้ยใช่ปะ
แข็งแข็ง เออ
พูดเป็นภาษาไทยอะ
ใช่พี่มันแล้วแต่ถ้าสมมติเราเปลี่ยนภาษาของหน้าจออ่ะมันก็จะพูดไปแล้วแต่ภาษานั้นเลยใช่แต่ว่าพูดนั่งไปญี่ปุ่นมันก็พูดภาษาญี่ปุ่นเลย
อ่าฮะ อ๋อ เอาเหรอ
อืม
ไม่งั้นก็จะดูเหมือนเป็นความยุ่นหน่อยที่แบบว่า รถเป็นมือสองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเครถคันนี้นะครับก็อย่างที่แจ้งเอาไว้ก็คือ 120,000 โอเค 125,874 กิโลเมตรที่ได้ใช้งานไปแล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าถนนรามอินทราตอนเนี้ย แม่งเหมาะกับการลองรถจริงๆนะ เนี่ย สภาพพื้นผิวถนนนี่คือแบบปุกปักขุกขักขุกแม่งหลุมเหลิมเต็มไปหมด นิ่ม นิ่มใช้ได้ความชอบส่วนตัวอยู่แล้วด้วยที่ จึงอยากมานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆได้ ให้ท่านผู้ชมได้สนใจนะครับเกียร์เป็น Paddle Shift สามารถปรับได้เปลี่ยนเกียร์ได้ทั้งหมด 9 speed แต่ก็อย่างว่าเพิ่มความนุ่มนวล นี่ blind spot นะครับสำหรับ รถที่อยู่ทางด้านซ้ายเป็นมุมอับของเรานะครับถ้าเกิดว่ามองไม่เห็นตัวนี้ก็จะมี option เพิ่มขึ้นมาในส่วนของ blind spot นั่นเองต่อมาเนี่ยในส่วนของ option ตัวรถเนี่ยทั่วไป ตัวท็อปเนี่ยค่อนข้างจะให้มา full อยู่แล้วนะครับเครื่องเสียงโอ้โหเต็มมากประมาณ 5 6 7 8 8 ดอกนะครับเครื่องเสียงก็ค่อนข้างที่จะมาให้มาครบครันพอสมควรคือดูจากภาพรวมแล้วนะตั้งแต่แรกเลยนะที่ผมเดินดูวนในรถแล้วเนี่ยนอกรถแล้วเนี่ย ดูแลรักษาเป็นอย่างดี ผมถือว่ารถคันนี้เนี่ยถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์สำหรับผมนะผมให้เลยประมาณ 97% นะ 97% เป็นต้องบอกก่อนว่า CRV เนี่ยเป็นรถ 7 ที่นั่ง นะมีเบาะหลังสามารถเปิดพับได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช้ก็ปิดนอนลงไปนะครับนอนเรียบด้วยเช่นกันสำหรับถ้าเกิดว่าใครที่แบบขนของขน จักรยานขึ้นได้อะเอาจักรยานดันเข้ามาได้เลยนะครับเก็บสัมภาระได้เลยข้างบนมีแหลกหลังคาด้วยเช่นกันไปเสริมเติมแต่งเอาได้นะแอร์แบ็กครบทุกที่เลยเสาตามต่างๆนะครับยังไม่เคยเกิดการใช้งานนะครับเพราะเราก็คงไม่หวังว่าจะใช้งานกับมันหรอก <laughs> นะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของมีกล้องนะครับกล้องหน้ารถให้ด้วยกล้องนี้ตัวนี้รู้สึกจะราคาแพงอยู่นะ D-Tech นะครับมีกล้องทั้ง ข้างนอกส่องข้างนอกและส่องเข้ามาในส่วนของคนขับด้วย ถ้าพูดถึง position ในการนั่ง ส่วนตัวเลยคือนะชอบอยู่แล้ว ส่วนตัวเลยคือชอบ Honda ใน position ของการขับขี่นะ แล้วพวงมาลัยอ่ะรถขับ4เนี่ยมันไม่หนักเว้ย มันจะไม่ได้หนักอึ้งแบบเลี้ยวแล้วแบบไม่ smooth ขับแล้วไม่นี่เลยอ่ะมันก็ไม่ใช่ ผมว่า พวงมาลัยค่อนข้างที่จะตอบสนองดีแล้วก็ลื่นไม่แข็งไม่หน่วงจนเกินไป ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ย ข้างนอกอาจจะดังข้างในเงียบกิ๊บ เพราะว่าเครื่องยนต์ดีเซลต้องบอกเลยว่ามันจะมีเครื่องยนต์ที่เสียงดังค่อนข้างดังอยู่แล้วเนาะอย่างที่ว่านะครับ ในส่วนของเรื่องปัญหารถรุ่นนี้เนี่ย ผมเคยเจออยู่แค่คันเดียวก็คือปัญหาในเรื่องของ EGR ตัน EGR พัง แค่นั้นเองนะครับ นะในส่วนของดีเซลนะ ส่วนอื่นๆเนี่ยช่วงล่างเนี่ยใช้ได้ระยะยาวๆเลย แล้วส่วนตัวรถคันนี้เนี่ย ผมว่าไม่ต้องเก็บอะไรแล้วอะรถบ้านใช้งานมากเลยรถ ของที่ TJ เขาเนี่ยนะคือส่วนตัวบูเองบูก็ใช้ที่บ้านใช้เป็นตัวเบนซินใช่ไหม
ใช่ ใช่พี่
แล้วเนี่ยรถคันนี้ประหยัดน้ำมันไหมล่ะ 12กิโลจุด6อ่ะ
12.6
12 โลลิตรอ่ะ
แจ๊ส GK แม่ง14เอง
จ้า GK แม่งโอ้โห
นี่ประหยัดจริง
ถ้าเป็นตัวเบนซินต้องบอกว่าเบนซินตัวนี้ กินน้ำมัน
อืมใช่กินประมาณ10โลลิตร
10 โลลิตรโอ้โห
ใช่ประมาณนั้นพี่9.7 9.8เงี้ยที่ลองขับ
ตัวรถภายในดูสวยงามนะครับ แล้วก็ช่วงล่างไม่มีดังเลย นะฮะช่วงล่างนิ่มด้วย ก็ขับจากที่ขับมาระยะหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะสบายนะ สบายในที่นี้ก็ง่วงแล้วด้วยเนี่ย <laughs> เริ่มง่วงเลย ตัวรถเนี่ยเครื่องยนต์สมบูรณ์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ดี เกียร์เปลี่ยนดี นะครับ นุ่มนวลนะ และก็ประหยัดน้ำมันด้วย ตอนนี้เราอยู่ในโหมดของ Eco ซึ่งในการขับ Eco เนี่ย มันนุ่มอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกกันในส่วนของภายในแล้วก็ช่วงภายนอกกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราจะ มาลองให้เพื่อนๆได้ชมก่อนดีกว่าว่าตัวรถเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก็อย่างที่แจ้งไว้เลยว่ารถดีมาก นะครับ รถดีมาก เกียร์เปลี่ยน smooth นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนโหมดนะ โหมด ปิดโหมดของ Eco การตอบสนองที่ดีขึ้นกว่าเดิมไหม นี่เกียร์เล่นเล่น paddle shift ดีกว่า คือมันเป็น รถบ้านที่ขับนิ่มมากอะความเร็ว 120 แล้ว แป๊บเดียวเอง เบรกดีอยู่ไหม test เลย ดีอยู่ เบรกไม่สั่นด้วย จานไม่สั่นด้วย ปกติแล้วถ้าเกิดเบรกตึ้งเข้าไปแล้วถ้าเกิดรถที่ใช้งานมาเยอะๆเนี่ย จานเบรกจะสั่นมีแบบอาการสั่นๆของเบรกบ้าง นี่ไม่สั่นเลย มีโหมด S โหมด S โอ้ คันเร่งจะเบากว่าเดิม คันเร่งก็จะเบาแบบเบากว่าเดิมเลยอะ เหยียบเป็นมา เหยียบเป็นมา เป็นโหมดสปอร์ตนะครับเมื่อสักครู่เมื่อกี้นี้นะฮะ มี Brake hold นะครับก็เป็น auto brake เอ้ยเป็น auto brake กันแหละถูกแล้วนะครับ เวลาจอดติดไฟแดงก็กดปุ่มนี้ ก็ให้เบรกอัตโนมัติไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Cruise Control ในส่วนตรงด้านหน้าเนี่ย multifunction ทั้งหลายทั่วไป ก็ตามสไตล์ของ Honda เขานั่นแหละ คนนั่งหลัง ก็ถือว่ายังโอเคนะ เพราะว่าในส่วนของ legroom เนี่ยค่อนข้างกว้าง แต่ส่วนของข้างหลังเลยเนี่ย ไม่มั่นใจไม่เคยนั่ง
ไม่ ไม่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 ใหญ่พี่พอนั่งได้สำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ยได้ได้
ไม่ใหญ่ใช่ไหม พอนั่งได้ อ๋อโอเค แล้วก็ให้เด็กๆไปนั่งข้างหลังแทน เออ ดีว่ะ ชอบ โดนโช้ค Tein Endura Pro Plus อีกสักชุดหนึ่งนะ เฟี้ยว จริงๆ คือต้องบอกเลยว่าที่ต้องบอกถึงเรื่องโช้คเนี่ย คือหนึ่งเลยรถอ่ะใช้ระยะมาประมาณ120,000แล้วอ่ะถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้มันมีความหนึบและนุ่ม ใช้งานสะดวกสบาย โดยที่ไม่ต้องไปจุกจิกกับมันนะ ผมแนะนำโช้คอีกสักชุดหนึ่ง จะดีมากเลย เพราะว่า ช่วงล่างเนี่ยการ maintenance ของช่วงล่างก็คือบูชลูกหมากทั่ว ๆ ไปนะครับ แต่ว่า ส่วนของโช้คเนี่ย คนเราไม่ค่อยได้คำนึงถึงหรอก เนาะว่าความนุ่มนวลอะ ระยะที่ใช้มาเยอะแล้วเนี่ยมันหายไป เพราะว่าเราไม่เคยขับมือตอนเป็นมือหนึ่งมาไงนึกออกไหม เราก็มาซื้อตอนมือสองเลย แล้วตอนมือสองเราว่ามันนุ่มแล้วนะ แต่ตอนมือหนึ่งมันนุ่มกว่านี้นะ
อื
เอ
ม
อ ต้องว่าอย่างนี้
แป๊บ
ตรงนี้เลยแล้วกัน
อืม
มันคือที่ของเรา
กล้องถอยหลัง
ก็ให้ถอยหลังครับ
กล้องถอย กล้องกล้อง
<laughs> ในส่วนของ option นะครับ ก็จะมี Honda Lane Watch นะครับ ก็คือแสดงภาพในมุมอับนั่นเองนะฮะ ต่อมาก็ Walk Away Auto Lock ก็คือระบบล็อกรถอัตโนมัติเวลาที่เราอยู่ห่างจากรถนั่นเองนะครับผม ต่อมาAuto Idle Stop Brake System ก็คือจะเป็นในเรื่องของ Auto Start Stop นั่นแหละ เบรก ในพื้นที่ที่เรา จอดติดไฟแดง รถก็ดับเอง อันนั้นก็จะเป็น auto นะครับ ต่อมา Electronic Parking Brake ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เบรกหลังที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นกดแล้วก็ดึงนะฮะ ต่อมาในส่วนของ พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction ทางด้านซ้ายในปุ่มของทางด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของ Entertainment ทางฝั่งด้านซ้ายนะครับบนหน้าจอนะครับ ในส่วนของด้านขวาก็จะเป็นในเรื่องของ Cruise Control นั่นเอง แล้วก็ Paddle Shift นะครับ Airbag นะครับ หน้าจอเนี่ย ก็ลูกเล่นก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ยังก็จะมีในส่วนของ Navigator นะครับ แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยนั่นเองเหมือนกัน และตัวท็อปต้องบอกเลยว่าที่มีเพิ่มออปชันขึ้นมาในส่วนของ การล็อกอัตโนมัติทางด้านคนขับ เอ้ยด้านคนนั่งโทษที ในส่วนของด้านคนนั่งนั่นเองนะฮะ สามารถกดล็อกล็อกล็อกทั่วคันเลย ปลดล็อกจากทางด้านคนขับก็ได้เช่นกัน ในส่วนของพอร์ตนะครับ ก็จะมีพอร์ต HDMI นะฮะในเผื่อว่าเวลาจอดเนี่ย หลายท่านจะเปิด Mirror Link ที่ตัวนี้เอานะครับ มีพอร์ตเสียบอยู่นะครับ มีพอร์ตชาร์จ charger แบบเร็วนะครับ นี่ แล้วก็เป็น 1.0A 1.0 แอมป์อ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นพอร์ตที่เอาไว้เป็น Apple CarPlay นั่นเองนะครับ เป็นพอร์ตนี้ USB ทั้งคู่นะ ช่องกลางตรงกลางเนี่ยโอ้สามารถใส่สัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ และสามารถเลื่อน ปิดในแบบนี้ก็ได้เช่นกันเพื่อให้เป็นหลุมอยู่ทางด้านหลังในส่วนของตรงพนัก
มีหลุมเท้าแขนก็ได้เช่นกัน
วางแก้ว 2 ฝั่งนะครับ ในส่วนของทางด้าน ถ้าเกิดว่าเป็นทางด้านประตูเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะวางได้เยอะอยู่เช่นกัน ถ้าเกิดว่าอีกอันนึงเลยคือ ตรงกลางเนี่ย ไปใส่ของafter market นะครับ ตรงกลางจะมีเป็น wireless charger ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็สำหรับรถที่ คนที่ใช้โทรศัพท์เป็นแบบ wireless วางได้เลยนะครับ เป็น wireless charger ก็ต่อเอานะฮะ แล้วก็มีพอร์ตที่เป็น ที่จุดบุหรี่นะครับ เพื่อเสียบกับกล้องหน้าหรือกล้องหลังได้ด้วยนะ ผมจะพาทุกท่านไปชมภายนอกกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของภายในที่เรายังไม่ได้ดูกันเลยแล้วกันนะไป
横浜。
มาดูในส่วนของภายนอกรถ CRV คันนี้บ้างดีกว่านะครับ ในตัวรถของเป็นหน้าตัว Minor Change ที่มีตัวไฟLED นะครับ LED แล้วนะฮะ ตัวรถสีภายนอกเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่ค่อยได้วิ่งต่างจังหวัดเยอะนะ ผมเดานะ ไม่มีรอยเลย <laughs> ไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวเลยอ่ะ คือค่อนข้างที่จะสวยมาก และที่ผมจับผิดได้หนึ่งอย่างนะ คือตรงนี้นี่ไอ้ตรงพลาสติกสีดำเนี่ยออกเห็นเป็นสีขาว ถามว่าทำไมก็คืออยากจะบอกให้เพื่อนๆได้รู้ว่าแสดงว่ารถคันนี้ได้ทำการขัดสีเคลือบสีมาค่อนข้างที่จะบ่อยแน่นอนผมว่านะในตัวพลาสติกสีขาวเนี่ยอย่างที่บอกถ้าเกิดโดนสารเคมีเข้าไปในเรื่องของ car care ทั้งหลายเนี่ยที่แบบคุมปิดไม่มิดอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้ตรงเนี้ยซีดเซียวได้นะครับก็คือเพราะว่าโดนสารเคมีนั่นแหละก็ถือว่ารถคันนี้ดูแลมาเป็นอย่างดีผมเดาว่าน่าจะมีการล้างเคลือบสีมาอยู่ตลอดเวลาดูแลรักษาผิวมาค่อนข้างที่จะดีแล้วต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยคือสีพิเศษนะครับสี Dark Olive Metallic Dark Olive Metallic Olive ก็คือย่อมาจากตัวสีเขียวนั่นเองแหละนะครับ Metallic ก็คือจะเป็นสี metallic มองกลางคืนคือสีดำมองกลางวันจะออกเป็น metallic สีเขียวนี่นะครับดูจากสันจากกระจังหน้าต่างๆนะครับสันทุกอย่างยังดูปกติถ้าเกิดว่ารถที่มีโดนหน้ามาโดนอะไรมาเล็กๆน้อยๆเนี่ยเห็นแล้วตรงนี้จะแบบลูบแล้วมันจะไม่เรียบมือ นะรูปแล้วมันจะไม่เรียบมือ
นะครับ
ด้านข้างนะครับก็จะมีเพิ่มเสริมเติมขึ้นมาก็คือในส่วนของบันไดข้างอันนี้น่าจะเป็นของแต่งที่ทางเจ้าของเก่าได้ติดตั้งมานะครับแล้วก็คิ้วของกระจกข้างนะครับต่อมาพร้อมกับแหลกหลังคาในส่วนของตรงนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่ ชอบปั่นจักรยานไม่เอาไว้ในรถมาไว้ข้างบนก็ได้เหมือนกันแต่ว่าต้องเติมนะตัวนี้จะมี keyless นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับ2ตัว2ดอกเลยเช่นกันนะครับในส่วนของภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกสวยมาก นะมาต่อถึงด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังก็เช่นการมีเพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของตัวนี้ กันกระแทกกันรอยนั่นเองเวลาที่ยกของเข้าอะไรอย่างนี้ซีเซียวจริงๆด้วย คืออย่างที่บอกรถเนี่ยเจ้าของที่ดูแลเป็นอย่างดีเนี่ย ถึงแม้ตัวสีรถจะดีแล้วนะครับคือเราจะดูสังเกตได้ง่ายๆเลยว่า รถที่ดูแลเป็นอย่างดีเนี่ยก็คือจะมีการล้างสีดูดฝุ่นเคลือบสีนะครับรักษาผิวเป็นอย่างดีเนี่ยไอเนี่ยชอบเป็นแบบเนี้ยแล้วมันแก้ไม่ได้ต้องบอกเลยมันแก้ไม่ได้คือจะแก้ได้ก็ต่อเมื่อคือเอาแว็กมาพ่นอะแว็กเงาอะแว็กเคลือบเงามาพ่นเอาในส่วนของตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์หลังนะครับมีเซ็นเซอร์หลังมีปลายท่อหลังมานะฮะ นี่ในส่วนของประตูหลังก็จะเป็นไฟฟ้าเช่นกัน นี่ทะแดน เบาะไม่ได้พับพอดีให้เพื่อนได้ดูเลยแล้วกันว่า dog seat เป็นไงก็ในพื้นที่ของ legroom ดีกว่าต้องพูดว่า legroom คือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามีคนนั่งหลังตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยคนตัวเล็กนั่งได้สบายแต่คนตัวใหญ่นั่งไม่ได้ชันเข่าเลยทันทีนะแล้วก็ เบาะของแถวที่2เนี่ยสามารถเลื่อนปรับได้ นะครับภายในด้านข้างข้างหลังเนี่ยบอกเลยว่าสะอาดเรียบร้อยมากๆปกติยกของขนของบ่อยๆเนี่ยแม่งเป็นรอยหมดแล้วจริงๆ ต้องเป็นรอยหมดแล้วนี่มีถาดให้ด้วยนะครับยางอะไรอยู่ข้างล่างนะครับอุปกรณ์อะไรอยู่ข้างล่างหมดนะฮะภายในนี้ก็มีที่วางแก้วอยู่ข้างหลังด้วยแล้วก็มีแอร์อยู่ตรงนี้ แอร์แบ็กอยู่ด้านข้างเลยแอร์แบ็กของตัวที่บ้านเป็นแบบนี้เหมือนกันปะ
ใช่พี่
เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ภายในดำ
ใช่
ค่อนข้างดูสปอร์ตและ มี ตัดด้วยลายไม้ดูหรูมาก ลายไม้แบบด้านด้วยนะถ้าเกิดลายไม้เงานี่แก่เลยนะ <laughs> จริงๆพับเบาะข้างหลังก็พับเรียบเลยครับ นี่ใช้ได้ ในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบ จะปิดจะเปิดก็ได้ใช่ปะเอาออกก็ได้ใช่ไหม
ใช่พี่
เก็บข้างใต้นี้ถูกปะ
ใช่
เก็บข้างใต้นี้ข้างล่างมีไฟนี่เปิดปิด ก็เบาะก็พับเรียบนอนยาว แถวยาวเลย ถ้าเกิดว่าใครชอบตั้งแคมป์นอนบนรถก็คงจะสบายมากขาเหยียดยาวได้เลยนะผมว่า ในส่วนของตัวภายในนะครับก็อย่างที่ผมบอกแบ็คไลท์ซ้ายขวาไม่มีรอยเลย ไม่มีรอยเลยเนี่ย ไม่มีรอยเลยซึ่ง ดูแลเป็นอย่างดีอ่ะดีมากๆเลยอ่ะข้างบนก็ไม่มี เข้าท่าว่ะ แอร์ก็มีแอร์หลังให้นะครับมีแอร์หลังให้3คนข้างหลังสามารถปรับได้เลยมาไปดูถึงข้างหน้าบ้างดีกว่านี่มีพรมกระดุมให้กด สะดวกสบาย ด้านข้างยังดูสวยงามอยู่เลยดูจากมิติสีรถก็ ไม่เคยทำอ่ะ <laughs> ไม่เคยทำสีเนี่ยบ้องแป้งบางๆมาดูข้างในกันต่อ นี่เด็กๆแน่นอนเดี๋ยวต้องบอกเลยว่าให้กรเก็บนะครับเป็นสี นะอันนี้เก็บได้ไม่มีปัญหาหรอกเล็กน้อยมากนะแล้วในส่วนของโอ้โหดูนี่ลำโพงนี่มาครบนะ tweeter คู่หน้านะแล้วก็มีคู่หลังอีกนะ มีเสียงกลาง4บาร์หนึ่งนะประตูแล้วก็มี center ที่ตัวคอนโซลอีก1อันโอ้ยนั่งโคตรสบายไปต่างจังหวัดสบายมาก นะแล้วก็ นี่มีที่วางแก้วนะครับที่วางแก้ววางพักมือนะครับมี USB เป็น USB port 2 port เนาะ USB 2 port นะครับแล้วก็มีแอร์หลัง นะฮะ นี่ ด้านหน้าด้านหลังนั่งกันสบายมากอะนั่งสบายมากแล้วรถใหญ่ก็จริงแต่ในการขับขี่และมุมมองต่างๆค่อนข้างที่จะมองแล้วแบบ โอเคนะครับไม่บังสายตาไม่แบบลกลูกตาด้วยของด้านหลังก็สามารถปรับเบาะได้ปรับตรงไหนอ่ะตอนนี้
ใช่รูดได้
แฟบ ก็ข้างหลังก็จะเหลือพื้นที่เยอะหน่อย ปรับเบาะให้ตรงได้ไหม โอ้ยตรงตั้งเลย นี่ก็ตรงตั้งได้เลยจะนอนนะ ได้ประมาณระดับหนึ่งก็ถือว่าโอเคถ้าเกิดว่า มีของหลังเยอะนะครับถ้าเกิดว่า หลังยาวโอ้โหโคตรยาว <laughs> ยาวปี๊ดเลยนี่ ขาก็ยืดสบายได้นะครับเวลาออกต่างจังหวัดก็ คนนั่งหลังก็ค่อนข้างที่จะสบายลำบากแบ่งเป็น2ชิ้นนะครับก็จะเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็ชิ้นเล็กตรงฝั่งด้านนู้นนะฮะ ในส่วนของ นี่ก็เป็น keyless นะครับ keyless สองฝั่งเลยนะ ประตูนี่ประตูของด้านคนขับเนี่ยลายไม้มันสวยปะล่ะ ลายไม้มันสวยจริงๆนะแล้วผู้หญิงใช้เห็นไหมดูแลรักษาเป็นอย่างดีดูจากไอ้นี่สังเกตไอ้นี่ก็รู้แล้ว <laughs> เพชรนะฮะคิดไปเอง <laughs> นี่ในส่วนของเบาะถ้าเกิดว่า เบาะที่ไม่ดีแล้ว พนักนั่งตรงเนี้ยปีกเนี้ยจะย่น จะย่นนี่ยังตึงยังแข็งอยู่เลย นะยังแข็งยังตึงอยู่ปกติเลยเวลาขึ้นนะครับรถที่มีบันได ขึ้นอย่างนี้นะฮะ แล้วเบาะคุณจะไม่เสียนะครับขึ้นรถกระบะก็เหมือนกันถ้าเกิดรถกระบะที่มันมีแบบจับอะ จับก็จับยกขึ้นเหมือนกันหรือตอนลงถ้าลงอย่างนี้ก็ลงพยายามลงอย่างนี้ชึบ
อย่ารูดใช่ไหมพี่
อย่าลูดเพราะถ้าลูดไอ้นี่มันชอบไปก่อนเลยเหมือนกันในส่วนของเบาะนะครับแล้วก็ในส่วนของบันไดข้างด้วยเช่นกันก็มาในฝั่งนี้ไม่มีอะไรมากรถสวยงามปกติมากเลยนะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็น I-DTEC อย่างที่ว่าไว้นะแล้วก็เป็นตัว Earth Dream เครื่องยนต์ดีเซล 1,600 ซีซีเทอร์โบห้องเครื่องก็เดิมดูสนิทอย่างที่เจ้ากรเขาบอกตั้งแต่แรกวิธีดูให้ดูยังไงนะอันนี้เดิมสนิทเลยนะครับรอบๆนะครับไฟไม่มีแตกนะไฟไม่เคยแกะนะครับนี่ไม่เคยแกะนะฝั่งสองฝั่งเลยนะสองฝั่งเลยเครื่องยนต์ก็ดู สะอาดสะอ้าน ปกติเรียบร้อยทุกอย่างไม่มีอะไรในการขับขี่เมื่อสักครู่ก็เหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะ smooth เกียร์ปกติดีนะครับแล้วก็ช่วงล่างนิ่มนวลปกติไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กให้กวนใจนะครับภายในก็เช่นกันค่อนข้างที่จะครบครันในการใช้งานแล้วกันนะครับแล้วก็ position ในการขับขี่ด้วยเช่นกันค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เบาะปรับ ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วยนะฮะตัวนี้คือตัวCR-V 1.6 EL ตัวท็อป All Wheel Drive นั่นเองนะครับก็คือตัวนี้เลยถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาอยู่ผมว่านะคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางออกคันนี้เลยนะกับราคา 879,000 บาทนะครับสามารถผ่อนได้ 6 ปี ผ่อนไหวนะครับก็ซื้อคันนี้ไปเลยหรือใครจะดาวก็แล้วแต่จริงๆคันนี้ฟรีดาวนะคันนี้ฟรีดาวถ้าเกิดว่าใครจะดาวก็ลดดอกเบี้ยลงไปอีกนะถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าอย่าลืมว่าใครที่ ดูช่องของเราแล้วไปสนใจรถของที่ TJ 69 Speed เขาเนี่ยอย่าลืมบอกโปรโมชั่นพี่ผมขอโปรโมชั่นด้วยนะ
จาก SQUAD
จาก SQUAD นะพี่ ผมดูจากช่องของพี่ปั๊บมาพี่ปั๊บ SQUAD อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเราจะได้รับสิทธิ์โปรโมชั่นตรงนั้นด้วยฟรีไปย้อนดูเอาว่ามีอะไรบ้างงบประมาณก็หลายหมื่นอยู่นะ นี่ตัวรถตรงนี้ก็เดิมนะครับเดิมแหมพอดีจังหวะจับรูดพอดีนะก็เดิม เพราะถ้าเกิดว่าไม่เดิมตรงนี้จะเป็นรอยย่นละนะครับ เดิมสนิทโอเคก็สำหรับในวันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจแล้วชมสรรหามาขับในช่วงของเราอยู่นะตอนนี้นะครับ รถคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางออกสำหรับท่านนะครับผมให้ไปเลย5กะโหลกนะฮะ 97% แล้วกันนะครับสำหรับรถคันนี้ค่อนข้างที่จะเอาไปแล้วไม่ต้องเก็บอะไรแล้วอะนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่หาอยู่ CRV ตัวรถที่เป็น SUV ก็ใหญ่สุดแล้วใน SUV ของตัวของเขาแล้วกันนะครับผมถือว่าเป็นทางออกที่ดีแล้วก็รถที่ประหยัดน้ำมันมากๆเกียร์ smooth มากๆนะครับก็ขอฝากไว้สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือ2นะครับในของ ศูนย์บริการ TJ 69 Speed นั่นเองนะครับติดต่อกับทางกรเขาได้เลยนะครับและอย่าลืมว่าใครที่ชม channel ของเราบอกกับทางเขาได้เลยนะครับเพื่อรับสิทธิพิเศษโปรโมชั่นจากทาง SQUAD นั่นเองนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าคุ้มค่านะครับแล้วก็ contact ของเราจะอยู่ทางด้านข้างนี้เลยนะติดต่อกับทางกรได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์สถานที่ ศูนย์บริการของเขานะครับอยู่ตรงรามอินทรากม.7 นั่นเองนะครับตลาดรถยนต์ออโต้คาซ่านั่นเองนะครับรามอินทรากม.7 เข้าประตูที่ 3 ตรงไปสุดซอยอยู่ซ้ายมือเห็นชัดเจนป้ายชัดเจนเลยนะครับ TJ 69 Speed นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะฮะผู้สนับสนุนโมตุนไทยแลนด์และก็โยโกฮาม่านั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ สนใจนะครับอยากจะให้เรา โฆษณาสินค้าหรือว่านำเสนอรถต่างๆ ก็สามารถเรียกใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ขอฝากช่วงของเราสรรหามาขับรีวิวรถมือ 1 มือ 2 ถ้าใครที่สนใจอยากให้เราไปรีวิวรถรุ่นอะไรรถใหม่ตัวไหน เรายินดีที่จะไปรีวิวให้ถึงที่นะครับหรือใครกำลังที่หารถมือ 2 เช่นกัน จะให้เราช่วยหาให้ก็ยินดีเช่นกัน หรือจะเข้าไปที่ TJ 69 Speed ด้วยก็ได้เช่นกัน หรือใครจะขายก็ได้นะ ติดต่อกับกรได้เลยนะครับเขาก็รับซื้อด้วยเช่นกันนะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง SQUAD Channel นะครับติดตามพวกเราได้ในหลายช่องทางมากเลย ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับ Facebook นะครับ YouTube นะครับผม และล่าสุดนี้เดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ อีกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนต่างๆ ด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจสนับสนุนฝากอีกครั้งหนึ่งแล้วกันโทรมาที่เบอร์ผมเลยครับ โทรมาที่เบอร์ผมเลยแล้วกันนะฮะ 081 ครับ 886 4461 ครับผมสำหรับในวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ